หางแงนแงน ตูดเนียนเนียน ยังหัว ไม่เห็นชัดเจน
350,000.
โอ้ยไปเกะกะเขาวะเนี่ยน้ำซุป
แม่
น้ำไหล
Chị cũng ba chỉ nhá.
โอ้ย
โอ้อันนี้คือเขากำลัง
โอ้ยน้ำกระเด็นว่ะ นี่อันหนึ่งคำเนาะ เวียดนามเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อร่อย
แซ่บแมันบ่น้ำมันจะเต็มเลย
เออเนี่ยน้ำมะพร้าวเวียดนามนี่คือน้ำดีนะ
กิน
ซิมเบิง
ซิมเบิง
โอ้ยแซ่บ แซ่บแซ่บแพง หางแงนแงน ตูดเนียนเนียน ยังหัวไม่เห็นชัดเจน น้ำลายไหลไปถึงตาตุ่มนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูครับว่าถ้าเกิดผมไปซูมที่หัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรใจเย็นๆเด้อ รับรองว่าเซฟนะครับมาถึงเวียดนามเดียนฟูถ้าไม่กินนี่คือเหมือนมาไม่ถึงแล้วดูดิปากข้างเทศที่ท้องยังดีเลย เริ่มเห็นหัวแล้วหัวนี่ยังไม่ชัดเจนครับ แต่หูนี่คือเริ่มคับใครคับคา นะคนมาต่อคิวเยอะมากนี่คือตัวที่2แล้วครับที่เขา แล่ขายนะครับนะ มันยังไม่ได้ที่เดี๋ยวมันได้ที่มันจะแบบเนื้อมันจะแบบเหลืองๆแล้วมันจะแบบปีๆเนี่ยมันเริ่มปีใช่ไหม กำลังดีเลย นี่คือเสน่ห์อาหารเวียดนามนะครับเดียนเบียนฟูครับต้องห้ามพลาดนะครับ เห็นหัวแล้วนี่คืออะไรเนี่ยให้ทุกคนทาย มีโต๊ะ
ไม่บอกต้อง
มีโต๊ะมีโต๊ะบอกพี่
ไม่บอก
กินหมากันไหม
กิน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 ค่ะ <laughs> กินบ่
บอกถ้ามันใช่จะไม่กินถ้ามันไม่ใช่จะกิน
แม่เดี๋ยวเราถามเจ้าของห้างก่อนว่ามันเป็นหยังแท้เนาะเพราะมันบ่ชัดเจน
เออมันยังไม่ชัดเจนแต่ว่ามีหัวรออยู่นี่นี่หัว
แม่น มีจะมีหัวอยู่
มีหัวอยู่นี่ครับ อ๋อครับมองเห็นไหม
จะมีคนมาถ่าสื่อ
มีโต๊ะนี่เขาขายยังไงมีโต๊ะอธิบายหน่อย
อันนี้chị ơi nếu một một cân thì 300 mà.
Cả mông cả ba thì là 300, còn cái ba chỉ là 350.
อ่า
มา เราจะเอาลงแล้วโอ้ยพอดีเลย
ถ้าสมมุติว่าแบบรวมๆอ่ะมีทั้งหัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณ300,000ต่อ 1 กิโลแต่ถ้าจะมีแต่
300,000 นะ
สามชั้นอ่ะเขาจะเอา350เอ้ยไม่ใช่350,000
อ๋อ
300,000 300,000 350,000
โอ้ยไปเกะกะเขาวะเนี่ย โอ้ยนี่ ถือเท่เลย
Từ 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 để lên đi lấy trải trải đầu chéo.
เนี่ย อ๋อเวลาเขาจะเอานี่คือต้องอย่างนี้แหละ โอ้ยเรามาทันกินพอดีเลย นี่
อ๋อแล้วตอนนี้มีแขกมารอถ่ายอีกหลายคน
มาได้จังหวะมากเราสั่งเท่าไหร่
เขาสั่งแต่ครึ่งโลเนาะ
ครึ่งโลโอ้ดูน้ำซุปน้ำซุป
แม่
น้ำไหล
Ngon chưa? Ngon chưa?
โอ้ยnhìn ngon quá à.
น้ำนี่มันอร่อยไหมข้างในนี่ใส่อะไรบ้างมีโต๊ะถามดิ
Ở bên trong có cái gì à anh?
Gia vị lá mắc mật,
อะไรนะ Cái gì ạ?
lá mắc mật.
มีหมึก
Với nhiều gia vị lắm, anh không kể hết nó.
มีหลายหลายอย่างเลยเดี๋ยวจะถ่าเบิงแล้วมัน
อ๋อนะ
Bà có là có khả năng đó.
เดี๋ยวเขา จะพาให้ดู
Trong chuột thì có khả năng đó.
ดูหัวเนี่ยเอ้า มาแล้วมีโต๊ะโอ้โหนี่
เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บดิ
เป็นตาแซ่บแห้ง
นี่เขาชักแล้ว
Em không.
Chị cũng ba chỉ nhá.
โอ้ย
โอ้อันนี้คือเขากำลัง
โอ้ยน้ำกระเด็นว่ะ
ตำเบ
ไปแล้ว มีดคมมาก
คือกินหอมแฮงตอนนี้นะกินหอม
เออ ให้ลูกค้าก่อนได้เดี๋ยวเรารอจะทีหลังเราอยากดูเขาทำ
แมนเพราะว่าแขกมาถ่าเบิ่งหลายคนอยู่ บ่แม่นมาถ่าเบิ่งเขามาถ่าเอา
โอ้ดิ คือถ้าเกิดสมมติไม่เห็นหัวเห็นแค่นี้พี่ก็บอกเออมันคงจะแซ่บนะ โอ้ย อ๋อนี่
เขาเจ้าชำนาญแฮงเด้อในการตัด
บอกให้ลูกค้าก่อนนะ เราจะอยู่นานๆ
แม่น
อ๋อตรงนี้มันเนื้อด้วยนะ ใส่กล่องก็เป็นแบบนี้เลย เป็นหัวอย่างนี้ดูไม่ชัดเจนไง <laughs> มาดูใกล้ๆมันจะชัดเจนนี่ ว้าว เจ้าอยู่ที่ไหนเจ้ากินบอหมูหันเลยค่อยกินบอ
ก็ว่าก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้อนี่จะเป็นครั้งแรกคือ
ว่ากินน้ำมันกระเด็นเข้าปากนี่แซ่บมากเลยน้ำลายไหล
แซ่บ หอมเลยตอนนี้คือหอมแห้งๆเลย
ได้เบียร์สักแก้วหนึ่งโอ้ยม้วนนู่นหนึ่งเขาไปชั่งกิโลนะครับ
ให้คนอื่นก่อนเนื่องจากว่าเขาจะมาถ่าหลายคนเนาะ
เรารอ VIP ดูส่วนท่อนขานะครับนี่โอ้โหตรงนี้ก็น่ากินว่ะ
ใช่
โบ๊ะโอ้ย
อุ้ย เอาเอ็ม เอาเอ็มมาดู
ก็อ้าปากรอดีเวลาเขาจะสับน่ะเขาปะอ๋อคนนึงเขาบอกเขาจะผ่าโชว์นึกคนนึงเขาเป็นมันเป็นลูกค้าใช่ไหม
ใช่
เราก็นึกว่าเขาเป็นพ่อค้าเขาบอกเขาจะมาผ่าหมูโชว์
เขาบอกว่าเขาจะผ่าเองแต่หนูว่าเขาเป็นคนทำงานห้องแอร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ บอกเหลือ เสือเหลือห่างให้เราบ้างก็ได้นะพี่จะแกล้งชิมห่างให้คุณดูตกใจ
นะ
เหลือส่วนเต้เราขอจะขอส่วนนี้
Em lấy nhiều không?
ไม่เป็นไร Mông thì cho em nhá.
Đây để cho em cái này nhá.
Vâng.
เอาห่างเอาน่องเราตกใจเลยลุก เต้ลบเร็วน้ำกระเด็น
เสื้อเป็นเสื้อสีขาวดิ
Có 50.000 đâu.
อ๋อเขาจ่ายตังค์กันแล้ว อันนี้มีโต๊ะร้านอยู่ตรงไหนไหนบอกคนดูหน่อย
อะไรนะ
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ห่านจะอยู่เดียนเบียนฝูเนาะอยู่เส้นทางหลวงเลยเส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางแต่ ลาวมา เดียนเบียนเดียนเบียนไปฮานอยได้เลยเนาะจะเป็นเส้นทางหลวงเลยอยู่ติดๆกับขอบเลย Chị ơi, ở đây không phải bến xe ở sân bay
คือ
76
ตรงข้ามกับอะไรเนี่ย
Sân bay.
Sân bay đúng không?
Đường đi sân bay.
อันนี้จะเป็นทางอยู่ติดอยู่ตอนหน้าทางไป สนามบินเดียนเบียนฝู
อ๋อทางเข้าสนามบินเลยร้านนี้
แมนแมนแมนตอนหน้าเลยปัวปัวเลย
เปิดกี่โมงที่กี่โมงเนี่ย
Đến bao giờ mở từ bao giờ đóng bao giờ cả ngày luôn à?
Không, chiều thôi.
Buổi chiều
Chiều bao giờ đến bao giờ?
Bán được dân.
lúc 4 giờ đến 7
อ๋อ thế thôi à เขาจะเปิดแต่เวลาแบบสั้นเท่านั้นเนาะก็คือเปิดแต่4 โมงแลงไปหา7 โมงกลางคืนตอนนี้เขาบอกว่าเขาใกล้จะปิดแล้วเด้
สองอ๋อขายสองตัวเหรอขายจากตัว
แม่อ่ะ Anh ơi, mỗi ngày bán mấy mấy con ấy?
3 2 3.
สองหาสามหาสี่สูงสุดก็สี่โตเนาะ
สองตัว เนี่ยสองตัวแล้วแป๊บเดียวเนี่ย
แมนเพราะว่าเขาจะเอาแบบเอาหมูที่แบบว่าสดที่สุดในแต่ละมื้อเนาะ
เพิ่งจะ ไม่ 6 โมงเอง
จะเป็นการตลาดของเขาอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาบ่ขายหลายแต่ว่าเขาจะได้ขายเมิดนะ
อื
จะเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นการตลาดของเขา
น่าจะคุณภาพ จริงๆต้องมาดูเครื่องเทศเขาเนี่ยน่าจะมีใบใดเต็มไปหมดเลยในเครื่องเทศเนี่ยน่าจะเป็นสูตร
Vâng, cái này là lá cái gì đấy?
Là mắc mật.
Hả?
ใบมะกอกมั้งอันนี้ชิมห่างไม่มันระวังระวังเราครึ่งโลเด้อ
Bố หัว
เดี๋ยวผมจะไปชิมคาเคียงอ้าวไปเช็ด
เซ็ตเจ้าของห่านไปเร็ว
หัวไอ้เมียขมองอยู่เนี่ยไปเช็ดเจ้าของร้านเนี่ย
เพราะว่าอันน้ำกระเด็นใส่มือ
เออ
Nó chặt cho em 150 đi
เข้าไปแล้ว นี่
đi nữa.
อันนี้ครึ่งโลแล้วยังเนี่ย หนังกรอบๆโอ้ย
Rồi em. Ui. Ơi.
เฮ้ยพี่โต๊ะ นับ
Em kia sẽ đứng ở đây ăn ấy, nhưng mà cơn trước đi rồi là bỏ lại ra đây à, một một chút cũng được nha.
อ้าว
Ok.
คือคุยอะไรกับ พ่อค้าเนี่ย
Để đưa cháu con chạy vào trong nhà, con đấy cái này bỏ cái điện thoại ra đấy
ก็บอกว่า ไอ้อันแน่อาจจะอยากยืนกินอยู่นี่ซิมรสชาติแล้วก็หลังจากที่ไปสร้างสังกิโลให้แล้วก็มาป้าอยู่นี่ให้ได้บอสินะเราว่าโอเคได้
เออ เออ เอ อต้องอย่างนั้นแหละดีมากเลยนางเอก สักกิโลเลยนี่ของผมเหรอครับไม่หมดไม่กลับบ้าน
นะมาเบิ่ง
Mai đấy.
กิโลกว่าวะ เท่าไหร่วะ
1 กิโลกับ
60 กรัม
60 กรัม
เป็นเงิน300,000เดี๋ยวผมจะชิมนะครับลูกค้าไม่ขาดสายตอนแรกเราจะขอชิมเขาที่หน้าเขียงพี่เขาใจดีมากเลยเขาบอกว่าชิมได้เลยเมื่อกี้กำลังแบบว่าเอาเขียงตั้งแล้วนะกำลังจะกินลูกค้ามาก็เลยขออนุญาตย้ายมาอยู่ข้างๆตรงนี้ก็แล้วกันอย่างน้อยก็ได้
เพราะว่าลูกค้าหลายแฮงเนาะ
ได้กินไอ้นี่ก็ยังได้กินคอนควายได้อุ่นด้วยกลางคืนหนาวนะเดียนเบียร์น่ะ
เย็นเบียนหนาวหนาวหนาวเลยเบิ่งเขา
โอ้ยมีโต๊ะ
ฮะ
น้ำลายสิไหลว่ะขอกินแผ่นกรอบๆก่อนนะ
ได
ฟัง้เสียง
<laughs>
อืม อืม
แซ่บ
อืม อืม หอมมาก
<laughs> กินก่อนกินก่อนอย่าเว้าเถอะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอร่อยมาก อืม
เดี๋ยวเขาจะมารอซื้อหลายคนอยู่ความหนาวเบิ่งเขาเจ้านุ่งเครื่อง
เครื่องเทศอ่ะหอม
หอม
ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยหอมติดหนังเลย ถ้าเนื้อในน่าจะหอมกว่านี้ นี่ถ้ามีช้อนจะซดน้ำเลยเนี่ย
อ่ะพี่ดืเอากิน
เอาชิ้นโตๆชิ้นโตๆด้วยชิ้นโต
แมนกินกับน้ำเจลให้เบิ่งไหม
ๆ
มันจะมีน้ำจิ้มเด็ดได้
อันนี้นี่ครับจิ้มมีเอาชิมก่อนชิมของมันก่อน
ได้ได้
นุ่มมาก หอมกระเทียมมาก ดูโต๊ะน้ำลาย
กลืนน้ำลายแล้วหนึ่ง
ก่อนชิ้นก่อนชิ้นใจเย็น
<laughs> จิ้มจิ้มน้ำจ้ำแม่
เพิ่มปาก
กลืนก่อนกลืนก่อน
No, no. Number one.
Number one.
Number one.
เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมาเบิ่งน้ำจิ้มกัน
เดี๋ยวชิมจิ้มก่อนเดี๋ยวมีโต๊ะจะกินตาม
โดย
เอาตอนนี้นะ มีเยอะนะมีโต๊ะไม่ต้องกลัวนะ
โดยเอาจะเป็นสีเหลืองๆนั่นแหละ
นี่ จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอีหยังบ่ฮู้เลย
แล้วก็ชิมคำโตๆนะหมดคำนี้เดี๋ยวมีโต๊ะเรามากินแล้วมีโต๊ะน้ำลายไหลเดี๋ยวพาไปนั่ง อยู่ใต้ต้นไม้เย็นๆกินอะไรจะมีโต๊ะต่อเนาะ
ได้
มีโต๊ะบอกว่าอยากจะจิบอะไรเย็นๆแล้วพี่แน่จัดให้เลย
<laughs>
นักเรียนของพี่เก่งก็ต้องได้รับการตอบแทนแบบนี้แหละ นี่อันหนึ่งคำเนาะ
แจ่วมันเป็นอะไรเป็นส้มหรือเป็นหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยว
นิดๆหวานหน่อย
หวานหน่อย
นะครับน้ำจิ้มเป็ดย่าง
ๆอืม
มีโต๊ะเอ้ย
งอนล้ำ ว่าเป็นภาษาเวียดงอนล้ำ
งอนล้ำ
งอน
งอน
ล้ำ
งอนล้ำคืออร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมาก
อีกหนึ่งคำนะแต่มีโต๊ะกินน้ำลายเยอะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมีโต๊ะจะมาลองกินให้เบิ่งนะครับ ว่าจะถูกใจมีโต๊ะเปล่าเดี๋ยวถามก่อน เคยกินไหมก่อน
บ่เคยกินแท้ๆทุกคนอันนี้โบ มาแต่ปิ้งเป็ดมาอยู่เวียด5-6 ปีบ่เคยกินแบบหมูที่แบบเขาปิ้งไว้นี่
ปิ้งแบ้เคยบ่
บ่เคย
วัวปิ้ง
อยู่เวียดบ่เคยกินอีหลีได้
เออ ได้อยู่ลาวอะกินบ่
อยู่ลาวกิน
อ๋อ ถ้าเกิดเห็นเนี่ยยังไม่เห็นหัวคือไม่กล้าเนาะ
คือว่า รูปแรกที่เห็นนะคิดว่าเป็นน้องหมา
เออก็พี่ก็เลยบอกเฮ้ยมีโต๊ะ เอาไงดีวะ เดินเรื่อยๆก่อนนะขอพี่ขอถ่ายแล้วเขาให้ถ่ายก็จะถ่าย แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายต้องชิมด้วยพวกมีโต๊ะต้องชิมนะ
เขาบอกว่าต้องชิมนะต้องซื้อช่วยเขา
เออนะ ได้
อร่อยมากนะ
อร่อยมากอร่อยมาก นะครับ
นี่จะเป็นหนัง จะเป็นหมูที่แบบว่าบ่ใหญ่หลายบ่ตุ้ยหลาย
คือกำลังดีตัวที่เราเห็นคือมันเป็นหมูกำลังกินอ่ะเขาจะรู้เลย
แล้วเขาเจ้าก็จะบ่ขายหลายโตต่อมื้อเนาะเขาเจ้าจะขายแต่สองโตหาสี่โต
พี่ว่าต้องได้ 3ตัวเนี่ยยังไม่กี่โมงเลยเนี่ยทุ่มเนี่ยเขาบอกว่าปิดประมาณ2 ทุ่มใช่ไหม
7 โมง7 โมงแลง
อ่ะ แล้วจะได้สักตัวไหมก็ประมาณนี้แหละ
เปิด 4 โมง00ปิด
3
7 โมง 00
4 5 6 3 ชั่วโมงเองขายเร็วมาก
ทุกวันนี้เขาเจ้าต้องจัดหาหมูประมาณนี้มาทุกวันจะบ่ใหญ่หลายแล้วบ่ตุ้ยหลายบ่จ่อยหลายบ่น้อยหลาย
เออ เออ เออ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเนาะ
จิ้มก็แซ่บแพงอ่ะ
รู้สึก feel คล้ายๆซีฟู้ดเนาะแต่มันบ่แม่นซี
ที่มันมองเหมือนน้ำจิ้มสุกี้อะไรไม่ใช่สุกี้คือเป็นน้ำจิ้มเป็ดอะไรอย่างเงี้ยแหละเหมือนได้เลยแต่ว่าเป็นสูตรของเขาทำนะครับคล้ายๆกับไอ
เนาะ
เขาเรียกว่าเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวอ่ะ
แซ่บ
เปรี้ยวหน่อยหวานๆนิดอะไรเงี้ย
แซ่บอยู่เด้อไผมาเดียนเบียนต้องมาซิมฮ้านนี่เนาะเพราะว่าแซ่บ
เออตอนนี้ไม่มีว่าเออแซ่บ
แล้วมันกรอบมันกรอบนอกนุ่มใน
เออตรงนู้นมันมีบ่อนนั่งมั้งน่าจะมีร้านบ่อนนั่งเนาะ เป็นแคมทาง
เรา จะย่างไปเรื่อยๆเนาะ
เออแล้วก็พาชมวิวเวียดนามตอนกลางคืนเพราะว่าเรายังไม่ได้พาคนดูดูเลยนะ
ย่างไปเรื่อยๆแม่น แม่นโอเค
ก็เดี๋ยว ใส่ถุง
ใส่ถุงใช่ๆได้
ไปนั่งกินชิวๆมีเครื่องดื่มแล้วก็เดี๋ยวขากลับโดนบนชมแสงสีเสียงเวียดนามยามค่ำคืนที่เดียนเบียนฟูว่าจะอลังการงานบันเทิงเวอร์ขนาดไหนครับเดี๋ยวรอติดตามชมเด้อจ่ายตังค์เขาก่อน
เออ
ไปหาร้านกาแฟเมื่อกี้มาหาไม่เจอครับผมบอกพี่โตว่าเรามาอยู่บริเวณโซนที่เป็นใจกลางแล้วก็มีแสงสีเสียงในเดียนเบียนฟูกันดีกว่าซึ่งตรงนี้คือจะเป็นย่านที่เขาเรียกว่า
วนเวียน
วงเวียนแล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ด้านบนใช่ไหม
แม่นพูดอนุสาวรีย์แต่ว่ากลางคืนมาบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะถ้า
นี่คือทางขึ้นเออ
แม่นทางคนซึ่งคันใดจะหลายๆเลย
ผมเคยมาขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งตอนกลางวันครับโอ้โหเหนื่อยเหมือนเดินขึ้นเขาเลย
ขนาดขึ้นไปเราเบิ่งลงมาจะเห็นวิวของตัวเมืองเดียนเบียนฟูเกือบหมดเลย
เดียนเบียนด้านล่างหมดเลยเออ นะ
แม่น
สวยนะครับเนี่ยดูเขาใส่ไฟดูโอ้โหแบบประดับประดาสวยงามมาก
งามงามแฮง แม่นแม่นงาม
อันนี้คือผมกำลังจะเดิน survey หาร้านที่ว่ากินข้างๆทางชิวๆถ้ามาเวียดนามนี่คือไม่นั่งคือเหมือนมาไม่ถึงแบบเนี้ย
แม่น แม่นต้องนั่งคือคล้ายๆคือแบบนี้แหละกลางคืนมา
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาชิวกว่านี้หน่อย
ชิลกว่านี้จะอยู่ต้นไม้จะอยู่ในกล่องต้นไม้แบบ
เพราะว่าตอนที่เรานั่งรถมาเราเห็นแวบๆอยู่นะ
แม่นเห็นแวบ
เออ นะครับโอ้ดู
ๆและที่สำคัญอากาศหนาวแล้ว
เอออากาศเย็นด้วยนะครับ คือต้องเดินบ้างถ้าไม่เดินเนี่ยคือมันจะไม่อบอุ่นเลย
จะบ่เห็นเลย <chuckles>
เออ นะคือพี่ไม่ได้มาเวียดนามนานแล้วพี่มาครั้งนี้พี่มีตู้ไม่ใช่มีโต๊ะแล้วพี่รู้สึกพี่อุ่นใจเพราะว่า มาคนเดียวพูดไม่ได้นี่คือจะกินทีก็ลำบาก
อา
ราคานี่ก็คือต้องจิ้มต้องชี้นิ้วต้องกดเครื่องคิดเลขไงเพราะว่า
อา
มันสื่อสารไม่ได้อะ
อา
พูดได้ 1 2 3 4 5แต่เขานับหลักแสนเนี่ยพี่ก็
แม่น
เลยบอกไม่ถูก
แม่นแล้วภาษาอังกฤษของเขาก็จะอ่อนเนาะภาษาคนเวียดเนาะ
อย่าว่าแต่ข่าวแล้วพี่ก็อ่อน
<chuckles>
<laughs> แต่ดูถนนคนนี้สวยมากเขาติดไฟอย่างนี้ตลอดเลยนะครับทุกคนลองดู เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสี่แยกที่ว่าเป็นที่ร้านกินดื่มนะครับลองดูดิสวยมากเลยเนี่ยเห็นปะ
ซิว
นั่งซิวๆชมวิวแสงสีเสียงแล้วก็ชมวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาคือมันได้บรรยากาศการมาเวียดนามจริงๆนะครับ แล้วก็กลางคืนนี่คือเขาจะมานั่งกันเยอะด้วยค่ะใช่ไหม
กลางคืนเขาจะมานั่งโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะมีสาวนักศึกษาบ่าวนักศึกษาแมนจะมีหนุ่มๆจะมีนักเรียนจะมีหลายๆผู้คนเขามา แต่ว่ามื้อนี้เขาก็ไปเบิ่งว่าคนจะมาหลายหรือบ่เนาะแต่ว่าแน่นอนต้องมาอยู่แล้วแหละ
ถามคำเดียว มีคนแก่ไปนั่งบ้างไหม
มีคนแก่ไปนั่งน้ำเพราะว่าเขาจะออกมาแบบหลังจากที่เฮ็ดเวียกหมดเมืองเขาจะก่อนจะมาพักผ่อนแบบชิลๆค่ะนะมันก็คล้ายๆกับคนลาวคนไทยนั่นแหละ
พี่ได้มีเพื่อนอย่างคนแก่เด้อไปนั่งชิวๆอ่ะอย่างเงี้ยสาวๆไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
สาวๆไปแล้วต้องตามสาวๆไปครับทุกคนนะเดี๋ยวไปหาที่นั่งพักกันก่อนนะครับ ไปนั่งกินอะไรกันก่อนมันมีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยของกินอะไรเงี้ยเราจะได้ถ่ายทอดทุกคนได้รับชมเนาะ
แม่นเขาจะไปกินอันนั้นเนาะเขาจะไปกินมะพร้าวทุกคน
มะพร้าวคือ มะพร้าวของเวียดนาม
มะพร้าวของเวียดนาม
ได้ครับ
เป็นน้ำมะพร้าวอ่ะ
ตามนั้นเลยครับโอเค เดี๋ยวเราไปกินน้ำมะพร้าวกันด้วยนะครับมีโต้บอกว่าจะกินน้ำมะพร้าวของเวียดนามครับ เรากำลังจะลอดใต้อุโมงค์แสงสว่างเป็นแสงลีลี ไฟระยะระยะสวยๆเพื่อมุ่งหน้าไปตรงบริเวณโซนที่เป็นที่นั่งที่อยู่ใต้พุ่มไม้ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนวัยรุ่นของเดียนเบียนจะมานั่ง กินกาแฟกินน้ำผลไม้กินเครื่องดื่ม แซ่บๆนะครับ
ในกลางคืน
เออนะ
เขาเปิดฮอต 12 โมงเลยทีเดียวทุกคน
เออเหรอ 12 โมงเนาะมาโถ นั่งยาวอย่างเงี้ย
ยาวเลย
ไม่ถึงหลังไม่กลับ
แม่
เวอร์ที่สุด ป่องเดียวก็ไปแล้วพี่ลิ้นพันแล้ว มีโต๊ะว่าไงมีโต๊ะแข่งไหม
ไม่แข็งค่ะ
ไม่แข่งนะ
ไม่แข็ง
ไม่เชื่อพี่แข่งจ้ะ <laughs> ตับแข็งป่ะไม่รู้ทุกวันนี้
นั่งขายแบบนี้
อ๋อนั่งขายนี้ก็นั่งกินได้เลยนะอ๋อมีปิ้งย่างมีลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ป๊าดตั้งไข่อย่างงี้นะแล้วก็พัดอย่างงี้นะมีมันย่างมันปิ้งนะอ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง จะมีของกินมาแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเดินเบื้องก่อนยังไม่มีเครื่องดื่มปะมีโต๊ะปะ
เขาจะขึ้นไป
มันจะเป็นข้าวโพดเอาข้าวโพดไปกินไหมมีโต๊ะ
เอาบ่
ข้าวโพดปลาไดอะ ปลาไดมันยังไม่สุกเลยอะ
เจือจีน่ะ Bao tiền cái? อ๋ออันนึง10,000 ดง
สุกหรือยัง
Chín chưa?
โอ้อีกนานนะเนี่ย
Em cứ ngồi vào đây.
โอ้นานมากเลยนะ
อะไรนะ
เจ้าจะนานเจ้าจะรอบอ
แมนเขาจะเอาคนละอันเนาะ
เอางั้นเจ้าก็รอเด้อท่าเด้อ มีโต๊ะ
อันนึง10,000 ดง
10,000 ดงเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินกี่8,000
15 บาท ไม่ถึงเกือบ20 บาท 17 บาท มัวเอา
อ๋อประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันรุดลื่นกันหน่อยเดียวกับ
เอาเลย มีโต๊ะกำลังอุดหนุนร้านค้าที่อยู่ริมแคมทางนะครับมาเป็นของคนเวียดนาม ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลย เออแต่ว่าคือแกะไม่ได้ไง มีโต๊ะ กินถุงนะไอใส่ใหม่ให้พี่กินมีโต๊ะกินถุงไหมเออ ซิมเบิ้งซิมเบิ้งซิมเบิ้งแซ่บปะ
อ่ะ
จะไปซิมข้าวโพดอีกโอ้
หวานคือกันเลยรสชาติมันก็คือของเราเลย
เวียดนามเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
Chị ơi, cái này người Việt gọi thế nào đấy? Kẹo
แก้ว
Kẹo bông giòn.
เบิ้ง
Kẹo bông giòn.
อ๋อ
เปลี่ยนแน่เอิญเบิง
แก้วบงซอน
Kẹo bông giòn.
แก้วบงซอน สายไหม
ได้อยู่ ใช่ไหม มันจะหวานเลยทุกคน
ถ้ามีโต๊ะไม่กินให้หมดคืนนี้มันจะเหี่ยวตอนเช้า
มันจะเป็นสี แมนแต่ว่ากิน
มันจะเหี่ยวเหมือน ข้าวโพด
อ๋อ
<laughs> เหมือนไอ้นี่ข้าวโพดเนี่ยไอ้ป่ะเหมือนฝอยข้าวโพดเนี่ยที่เขาแกะเนี่ย โง่
โง่
โง่โง่แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยมันคืออะไร
ควาย
ควาย
แมน
โง่กับควายอยู่ด้วยกันเลย
โง่ควาย
<laughs> โง่กับควายอยู่ด้วยกันทำไงวะเนี่ย จะเป็นโง่จะเป็นควาย
เอิน เอาโง่ดีกว่าเนาะ
โง่พี่เป็นควายพี่น่ารัก
อ่ะเอา ควายเฮ็ดหน้าก็ได้เนาะ
<laughs> เออเอา เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนเด้อเดี๋ยวก็ไปซิมข้าวโพดอีกร้านเด้อเขาดีเขาให้รอนะเขากลัวเราเดินมาที่อื่นแล้วก็ไปกินร้านอื่นไงพอดีเราเดินมาร้านแถวเนี้ยเขาก็เลยกลัวไง เอาเสร็จแล้วเหรอ สุกแล้วจะถามเขาว่าไงอะ
Chín chưa?
คิดเจอ
Chín rồi, yên tâm đi, ăn đi.
สายหมอยก็อร่อย
กินสายไหมให้หมดเด้อเพียนแน่จะได้อ้วนๆเนาะ
อ้วนอยู่แล้ว
บ่เห็นจะอ้วนเลย
อ้วนเลย ไอ้รถกินข้าวโพดด้วยอยากกินข้าวโพดอยากกินโง
Ăn cái này nó ngọt tí này, ăn cái này nó nhạt đấy.
อ่าแล้วว่ากินของหวานแล้วมากินอันนี้จะจืด
อ๋อมันไม่ อ๋อ
À, ở đây có kẹo bông không mua cho.
อ๋อ em không thở lúc nãy.
ไม่รู้อ่ะ อร่อย
แซ่บแมันบ่
หอมมากร้อน อืม
นั่งขายอยู่ริมทางเลยทุกคน อยู่แปะชุมชน
ก็นั่งรถ แล้วพี่ก็จอดตรงสามแยกเลยพี่งงมาก
<laughs>
เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวผมจะไปนั่งกินอะไรชิวๆกับมีต้นนะครับ
กินอยู่นี่เหรอ
เออเดินเดินไปด้วยกินไปด้วยไงบรรยากาศไงแบบเป็นนางเอกผ่านเที่ยวแบบต้องทำได้ทุกอย่างไง
นี่นะ
เออ
ไปทุกคนตอนนี้คือเฮาได้ข้าวโพดมาเนาะ
เออ
ได้อันนี้ได้สายไหม
ได้โง่ อันนี้เรียกไม่ถูกยาวเกิน3 คำ
อันนี้แก้วบงซอนบงซอนบงซอนแก้วบงซอน
เออ ลองซ้อนนะ เออเอามะพร้าวสั่งมะพร้าวเราไปนั่งกินเลย ซิงเจ้า
Xin chào. ได้หลายเนื้อโรย
นี่มะพร้าวนี่อะไรนะ
อันนี้จะเป็นมะพร้าวของ เวียดนาม
เออ
มะพร้าวเวียดนามเนาะซึ่งน้ำจะเต็มเลย เดี๋ยวเราให้เจ้าของหาดพาให้เบิงเนาะ
เออ พาเออ อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นที่นั่งกินชิวๆได้ไหมเนี่ยมืดๆครึ้มๆไฟสลัวๆเนี่ย
แมนแมนแมน
เวลารุ่นมาคุยกันก็มองหน้ากันไม่ชัดถ้ามองหน้าชัดเดี๋ยวตกกระจายกันไง
แม่น
มีโต๊ะสนใจมันมีของผลไม้ดองด้วยนี่นะเป็น
อ๋อมีจะมี
ตัวนี้
อุ้ย อุ้ยโดน
มีโต๊ะขอแนะนำเลยเป็นบ๊วยหมักแอลกอฮอล์
บ่ฮู้คือกันอันนี้นี่แม่น อันนี้จะเป็นมะขามมะขามสด
หรอ
เพราะว่ามะขามสด
อันนี้มันเป็นเหล้าประทานไหมอันนี้เป็นเหล้า
แม่เตือน ก็เด็กก็ไผ่เจียวเขาให้เอา เสา
เหล้าไหม
จะเป็นหมากที่แบบว่าอยู่ลาวก็มีนะบ่แม่นมะกอกแต่ว่าหมากมันจะเป็น
มะกอก
Cho em
เปิดให้ดูได้ป่ะ
xin xem nhé. Thử một cái được không?
ตักให้ท่านผู้ชมดู
น่าจะเป็นเหล้าแหละ ต้องมีผสมแอลกอฮอล์หน่อยนึงแหละ
ต้องมีพี่ว่าต้องมีพี่ทำอยู่
นี่ ที่ทำอยู่
พี่กำลังย่าอยู่เลยพี่กำลังเปรี้ยวปากไง
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
เออ ได้กินแอลกอฮอล์ไหม
หืม
ได้กินแอลกอฮอล์ไหม
ได้กินแอลกอฮอล์มาก
นั่นแหละ หมักเหล้า
มักเหล้าเป็นเหล้าเนี่ยเขามักไว้นะจะเป็นหมักไหม้ Không phải táo mèo này. Sấu Sấu chua แต่บ่บอกว่า
ใช่ใช่
ลาวเอิ้นอะไรเนาะมีอยู่ผงสาลี
เอามะพร้าวนี่มะพร้าวอะไรนะ เอาลูกหนึ่งปอกให้ด้วย ปอกเขาเลย
Chị ơi lấy được hai hai quả.
นี่ เจ้าของร้านนี้ไม่ทำนาใส่ North Face นะ
อะไรนะ
ใส่เสื้อ North Face
อ๋อ
ไม่ที่ไม่นามมาขายแล้วไงถูกๆไงเขาเป็นคุณผลิตไง
แมนแมนแมน
ดูการปอกมะพร้าวของเวียดนามนะครับจะไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราที่จะถากให้เถิกก่อนแล้วค่อยเฉาะแต่นี่เขาไม่ถากครับเขาเฉาะก่อนนะครับ
เอาเบิ่งเอามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้
นี่นี่นี่เดี๋ยวเบิ้ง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 
เบิ่งใกล้ๆน้ำจะไหลเลยมะพร้าวเวียดนะ
ดูให้ดีเด้อนี่เขาถักไม่เถิกนะอ้าว วันนี้ไม่ถักเถิกวะ อ๋อ
เด้อยู่เทิงนี่
เอาใช่ตาอ๋อเหรอ
มะพร้าวอยู่เทิง
อ๋องงว่ะ
โอ้ยสำนานใด
สีเที่ยว เนื้อจะหวานแหงครับเดี๋ยวต้องไปเบิ่งดูจริงไม่จริง อ๋อเนี่ย ฮาทีนะครับโอ้โหเห็นน้ำเลยอ่ะ
เออหมดกว่า หมดกว่า
มีดคมหรือว่าเนี่ยมะพร้าวเปลือกมันอ่อนเนี่ย
เด้ทุกคนเบิ่งเด้ให้เบิ่งเด้
เนี่ยดูทีเดียวเนี่ยฮาเดียว
น้ำ มันจะเต็มเลย
เนี่ยน้ำมะพร้าวเวียดนามนี่คือน้ำดีนะ
กินได้หมดบ้าน
โอ้น้ำดีงี้ต้องอยู่ประเทศไทย
นี่มาเลยมาเลยเราจะนั่งกินมะพร้าวกัน
<laughs> เอ้าชิมหน้าร้านกันครับเดี๋ยวเราจะตั้งวงแล้วก็กินอาหารกันนะครับ
มันย่อยสลายหมดแล้ว
<laughs> รู้เปล่าพี่คิดว่าอะไร
ทำไม
แพมเพิร์สเด็ก
โอ้ยดึงเกาะ
<laughs> ที่ก็ใช้แล้ว
<laughs>
สรุปก็คือ มันไม่อร่อยหรือว่ามันไม่แซ่บ
มันหวานแฮง
มันหวานแทงนะ พี่โตรักษาหุ่นครับกลัวอ้วน
กลัว บ่แม่นที่จริงก็บ่ได้รักษาหุ่นที่จริงมักกินหวานแต่ว่ามันเกินแล้วเดะ
อืม
นี่
นี่ ก็อันนี้คือเมนูหมูหันนะครับ
เราจะมากิน หมูหันแต่ว่า
หนังหายไม่ใช่หนังกรอบ
หนังเราจะกินไปหมดแล้วเดะ
หนังแซ่บอยู่
นี่ หนังมันแซ่บแฮงกรอบแฮง
แล้วก็มีน้ำแจ่วนะครับ
น้ำแจ่วโอ้เฮาหิวมาแต่พุ่น โดน
น้ำมันไหลออกมาเนี่ย
แม่นแล้ว
อันนี้มีมะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่ลูกประมาณ
30,000 ดง
30,000 ดงเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ45 บาทเลยบอ
ประมาณนั้นแหละ
40 บาท ซิมเบิง
ซิมเบิง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บแพง คือหวานครับก็เหมือนมะพร้าวน้ำหอมไหมไม่หวานเท่ากับมะพร้าวน้ำหอมครับแต่มันจะ หวานใช้ได้เลยมันจะไม่หวานเจี๊ยบอะมันจะหวาน กำลังดีอะ
หวานกำลังดี
มะพร้าวน้ำหอมบ้านเราคือจะหวานชื่นใจ นะครับ
มีความแตกต่างนิดนึงมันว่านี่จะกิน อันนี้คือน้ำมันคนไทยเอิ้นอะไร
ไหนเนื้อมันไง
เนื้อน้ำมันอ่ะนี่จะเป็นน้ำมันเนื้อ
หนัง สามชั้นหนังไง
ใช่
อุ้ยแซ่บนะ
นี่จะจ้ำเจียวหลายๆเลย ก่อยสิตุยบ่
ไม่ตุยหรอกเจ้ากิน10 ปีเจ้าก็ไม่ตุยหรอก ดูแซ่บมากเลยเนี่ย
แซ่บ
ไม่เห็นมีใครกินหมูหันที่แซ่บขนาดนี้มาก่อนเลย
<laughs>
<laughs> เหมือนไม่เคยกิน
เนี่ย
ไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกินหมู
ไม่เคยกินในเวียดนาม
ปิ้นแบบนี้แม่นะ
คือถ้าเกิดไม่เห็นหัวก็ไม่กินเหมือนกันแหละพี่ก็ไม่กล้านะ
จะเข้าใจว่าเป็นน้องหมาตลอด
นั่นแหละมันไม่ใช่เนื้อปัจชัยนะปัจจื้อถูกต้องไหมบัซื่อปัจไส้เหรอ
บ่เสือ
บัเสือ
บ่เจื้อหันเป็นคนดื้อ
ไม่บัเจื้อนี่คือจำไม่ได้หรือว่ายังไง
บ่เจื้ออันนี้บ่เสือ
อ๋อบัเสื้อนะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งกินหมูหันแล้วก็กินน้ำมะพร้าวกินเครื่องดื่มจะสั่งคุณแม่มาต่างหากกินอะไรที่เขาขายตามเนี้ยตามรอบๆบริเวณโซนที่เนี่ยมีคนพลุกพล่านช่วงนี้ก็คือช่วงหัวค่ำยังไม่มีคนเดี๋ยวเขาจะมีคนช่วงดึกกว่านี้นะครับนะก็ขอบคุณน้องนิโต้สาวอาคาเกิลมาก ไปติดตาม Facebook YouTube เพจของเธอให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้เพราะว่าหน้า YouTube เธอจะมีหมดเลยนะครับน้องน่ารักมากมาเป็นล่ามให้เป็นอย่างดีแล้วก็พาไปลุยไม่คิดเลยว่าน้องจะลุยได้ขนาดนี้
โอ้ยลุยโอเป็นคนอันยูดอยเด้ก็ลุยอยู่แล้วเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะกินอยู่นี่แล้วก็เราก็จะย่าง อีกประมาณ 3-4 กิโลเพื่อจะกลับไปพักเนาะ แล้วก็ติดตาม EP ต่อไปด้วยทุกคน
ได้ลุ้นอาจจะต้องย้ายเมืองหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูก่อน
แมนมืออื่นหรือว่า EP ถัดไปเราอาจจะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะคนไทยเอิ้นมอเตอร์ไซค์เป็นบ่
ไม่แล้ว
ลุยกัน
จะต้องให้เราติดตามว่าจะไปไหนเพราะว่ามีตั้งใจไว้หลายบอล
เทิงสายเทิงกัน
จัดไปนะครับขอบคุณมากครับพี่โตครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเราเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ